Here นี่ ไทยย้อย ไทยกะเลิง ไทยย้อ ไทยโซ่ ไทยเวียดนาม ภูไทย อีสาน ไทยลาว เซมี
Oh, different ethnic group.
สาย Chinese สายจีน กลุ่มชาวจีน ไทยลาว หลากหลายชาติพันธุ์ นี่ผู้ไทย <laughs> Same like this ผู้ไทย
So many, so many different group. Ah.
Yeah, different group, fourteen group
I cannot.
in Sakonnakhon. Mm. It's tradition about the, the, the month. Every month is have the merit and tradition in here. Mm. Yeah. Same uh, the May.
Mm,
This May, บุญบั้งไฟ the rock,
okay.
rocket,
Yeah, yeah.
rocket festival.
Okay.
After that, บุญสัมหะ บุญสัมหะ มิถุนาเนี่ยเข้าพรรษา เดือนแปด is merit about eight
Okay.
eight of month lunar month. Yeah. ประดับดินข้าวสาก ออกพรรษา กฐิน ออกพรรษา ฮีสิบสองของสิบสี่นี่ the tradition. โอ้โหมวยโบราณ
ของคอใครชอบทานเนื้อก็สั่งเฟอบอกถ้าใครชอบ
Yes, see
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็สั่งเฟอไก่
about the Vietnamese.
ถ้าชอบกุ้งก็สั่งเจ้าตงหรือกุ้งฟันอ่อน
Hmm.
อาหารเวียดนามที่พี่น้องชาวไทย
Vietnam.
Vietnam, yeah.
กินหลาย
อาหารเวียดนาม
อาหารทุกอย่าง กินแหนมกับฟักสมุนไพรสดมีทั้งฟักแพรวฟักไผ่
พักแพรวพักไทย
สะระแหน่ ฟักชีลาวโหระพาฟักหลายๆดิอาหารเวียดนามนี่ได้ชื่อว่า
อืม
เป็นอาหารสุขภาพเด้เชิญเลยค่ะเชิญเลย
<laughs> เจนเลยเจนเลย
ไม่ซื้อไม่หาไม่หมดกัน
โอ้ว้าวดีเว้ย นี่
เดี๋ยวนี้ร่างโชว์บ่อยแบบนี้ไม่มีเห็นกันเดียวนะ
<laughs>
คงส่วนใหญ่ชอบไปใช้ห้องแอร์มังเยงดี
It's market.
Oh, Chinese.
ร่างนี้น่ะ ว่าทำต่อ
No, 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 no.
จับเตียแต่ก็รับทำมาจากอา
Vietnam is Vietnam
กงอีกที
is uh, the
ทำกันมาเกือบแปดสิบปีเลี้ยวเป็นร่างแรกที่อากงมาเปิดต้องย้ายมาจากโคราชมาตั้งรกรากแล้วก็มาได้เมียที่สกลนคร
in the พังโคนพังโคน district is many, many Vietnam. อืม
ที่นี่อยู่สบายค้าขายคล่องคงใจดี
เก๊กฮวยกาแฟดำ
ที่นี่นะมีคงแต่จิ๋วแบบว่านี่เยอะแยะเลยมีทั้งสังเจ้ามีทั้งมูลนิธิ
อืม อืม
ต้องมาเที่ยวงานวังม่วงเซียวซี
โอ้อายิโนโมโตะก็มีนะ
ตรุษจีนสิบห้าวังเป็นงานสังสรรค์ที่ชาวจีนจากที่ต่างๆมาเจอกันและก็สนุกจริงๆ
<laughs> แป้ง อืม Don't touch. เอายางก็มี โอ้ เอายังเนาะนี่เนาะ <laughs> นี่ ของไผเฮี้ยนเฮี้ยนไผนี่เฮี้ยนนั่นบัด
จะซื้ออะไร
นี่ปลาแดกปลาแดก you know ปลาแดก
อะไรร้านอ้วมีทุกอย่าง
นะ
ถึงร้านเล็กๆอย่าง
ปลาแดก
มีตั้งแต่ ของใช้ในครัว
is a
ถึงของใช้ในห้องน้ำ
fish sauce
เลย
and is they have the
ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน
um
แวะเข้ามาชมดู
Ferment, fermented fish,
ก่อน เดี๋ยวนี้ร้านโช
yeah
ห่วยแบบนี้ไม่มีให้เห็นกันเลี้ยว
fish sauce.
เออ
นา คงส่วนใหญ่ชอบไปใช้ห้องแอร์มันเย็นดี
กระติบข้าวโอ้ติบข้าวใหญ่
ร้านนี้นะว่าทำต่อจากเตี่ยเตี่ยก็รับทำมาจากอากงอีกทีทำกันมาเกือบแปดสิบปีเดียวเป็นร้านแรกที่อากงมาเปิดตอนย้ายมาจากโคราชมาตั้งรกรากแล้วก็มาได้เมียที่สกลนครที่นี่อยู่สบาย
โบม ไหน้ำปลาไหปลาแดก อืมโอ้นี่พัดลมก็มี ปลาแดกกับปลาร้า
ค้าขายคล่องคงใจดี ที่นี่นะมีของแต่จิ๋วแบบว่านี่เยอะแยะเลยมีทั้งศาลเจ้ามีทั้งมูลนิธิลึกตรงมาเที่ยวงานวังห่วงเซียวสี่หลังตรุษจีนสิบห้าวันเป็นงานสังสรรค์ที่ชาวจีนจากที่ต่างๆมาเจอกันแล้วก็สนุกจริงๆ
ยังนี่มีหัดนี่
นอนอุ้มแก้วนอนแล้วแม่สิแม่สิสอนลูกแก้ว
กระบวย หมอดินอัก เนี่ยกระพวน
จะซื้ออะไร
มองเฮ้ยเด็กเขาเอิ้น
อยากได้อะไรร้านอ้วมี
ยังกันแล้ว
นอนสลา
ทุกอย่าง ถึงร้านเล็กๆอย่างเนี้ย
ลับตาเมสิกอม
มีตั้งแต่ของใช้ในครัวถึงของใช้ในห้องน้ำเลย
น
ใช่ละเรากอมอยู่ไหนครับพี่
ถึงไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันแวะเข้ามาชมดูก่อน
อืม
เดี๋ยวนี้ร้านโชห่วยแบบนี้ไม่มีให้เห็นกันเลี้ยวนา
นอนสลาลับตาเมสิกอม
คนส่วนใหญ่ชอบไปใช้ห้องแอร์มันเย็นดี ร้านนี้
นอนอูแก้
ว่าทำต่อจากเจีย
วนอนแล้วแม่
เตี่ยก็รับทำมาจากอากงอีกที
สิป่วย
ทำกันมาเกือบแปดสิบ
ปื้มลือบี
นอนสลากัลยา
ปีเดียวเป็นร้านแรกที่
หลอดได้
หน่อยอ่อนแม่สิสอน
โอ้ไปเฮ็ดติ๊กต็อกกันนะ
ลูกแก้ว
มาได้เมียที่สกลนคร
ยอมซอย
โอ้ยขึ้นเห่าแท้ไปตุน
คอยฟัง
ค้าขายคล่อง
เป็น
คงใจดี
คนนี้
ที่นี่นะมีของแต่จิ๋วแบบว่านี่เยอะแยะ
จำเก่งผู้ใหญ่
เลยมีทั้งศาลเจ้ามีทั้งมูลนิธิลึก
คารวะ ละผู้เฒ่า
ปื้ม
การใส่
ต้องมาเที่ยวงานวังห่วงเซียว
ลือบี
หมอกาน
สี่หลังตรุษจีนสิบห้าวันเป็นงานสังสรรค์ที่ชาวจีน
ย่างไก่เพิ่นให้อาย เกิดเป็นชายวิชา
นี่จะซื้ออะไร
เป็นทรัพย์
อยากได้อะไรร้านอ้วมีทุกอย่าง
เพิ่นจังนับถือหน้า
ถึงร้านเล็กๆอย่างนี้
ถือตา
มีตั้งแต่ของใช้ในครัวถึงของใช้ในห้องน้ำเลย
บรรพชา สมบทคือบวช
ถึงไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน้
ให มันกวดศึกษาเล่าเรียน
แวะเข้ามาชมดูก่อน เดี๋ยวนี้ร้านโชห่วยแบบนี้ไม่มีให้เห็นกันเลี้ยวนา
การทำเพียรกำจัดกิเลส
คนส่วนใหญ่ชอบไปใช้ห้องแอร์มันเย็นดี
ทางด้านความสำคัญ นี่ ไอ้นี่ เตียงศิริขันธ์ ผู้นำ เสรีไทย พ่อเล็กกุลวงศ์แก้วปราชญ์ชาวบ้านศรีอินแปลง หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ผู้ว่า พญาประจันตะ ผู้ว่าคนแรก จิตรภูมิศักดิ์ในนามสหายปีชา ปัญญาชนนักปฏิวัติเพื่อประชาธิปไตยและประชาชน ต่อสู้กันมาจนเท่าดีๆ เอาเอาเข้าไป จำลองเมื่อนมานี่ อัครสังฆราชดอเรนไล่ แสงพ้นอ่อน สังฆราชองค์ที่สี่แห่งสังฆ มณฑลทาแหล่น้องแสง อ่า นี่คือผู้มีชื่อเสียงในจังหวัดสกลนคร เออ ว่าสิต้น แต่สลิมก็มีต้น
ใจ
เอา
อายุสี่สิบสามปีจ้ะ
เฮ้ย ไปล่ะ
เตรียมชีวิตกัน
เออก็เท่านั้นแหล้ว <laughs> มาซ้ำเฮาดิ
โอ้
อืม คนต่อสู้เนาะ นี่อันนี้ก็บ่หลายเด้อนี่คิดคิดผู้มีศักดิ์ไปก็ได้ก็ได้สามสิบห้าปีตาย
โอ้
นักต่อสู้ต่อสู้ลงไปกับระบอบ
อายุ
ระบอบเผด็จการนี่ได้ตายได้เลยนี่สี่สิบสามปีนี่
ครับเตรียมชีวิตกันอายุสี่สิบสาม
เออ มึงดู ตอนนั้นละอืม
เนาะแต่ก่อนแต่ก่อนที่ส่งเอกสารไปตรวจสิได้ไปถ่ายรูปมาซะก่อนครับ
เออเออเออ
ครับ อันนี้ก็คือคือวันนัดที่มารับวีซา
อืมอืมอืม
มามารับกันอันเปลี่ยนเป็นเอ่อเก้าสิบมื้อคนอยู่ชั่วคราวนะครับ
อืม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 
ครับศึกษาพระพุทธศาสนาเนาะ
อืม
อันนี้เป็นนี่ละคัน คันมาก่อนจั่งใดเดี๋ยวไอ้ผู้กอง เพิ่นสิโทรโทรไปหาท่าน
อืม เออเออเออ
ครับผม
โทรหาเจ้าวาดรถ
ครับผมครับ
อ่าโอเคโอเคสนะ
จะได้มาตีตีเปลี่ยนวีซากัน
เออเออเออ
ครับผม สวัสดีครับ
เออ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 โอเคโอเคโอเค อ่าจ้า
เอ่อ ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาวาปีปุเรสุวรรณพิงคาระราเชนะทาปิตังจตุพุทธปะดะวะลัญชังสิรสานามามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการรอยพระพุทธบาทของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสีพระองค์ที่ พระเจ้าสุวรรณพิงคาระ ให้สถาปนาไว้ณเมืองหนองหานหลวงด้วยเศียรเกล้า คำบูชาพญานาคพญาสุวรรณนาค ปัจฉิมรัสมิงดิสาภาเยสันตินากามิติกา เอหิตุมเหนรักขันตุอโรกเยนะสิอโรกเยนะสิเหนะจะสาธุ